ปาดนักท่องเที่ยวมาแต่ไสนี่พี่น้อง ฝรั่งต่างชาติเต็มเลยครับนี่ ที่นี่ทรงวาดเนาะครับเนาะโอ้ ประเทศไทย ทักทายสำบายดีพี่น้อง ป้องปายสู่ผู้สู่คน ตอนนี้บ่าวแดงยืนอยู่ ซอยเยาวพาณิชย์เนาะครับเนาะ ทางนี้ก็คือทางที่ทะลุไป ถนนเยาวราชครับ เยาวราชนั่นเองครับ ย่างมาจนฮอด ถนนทรงวาดแล้วครับ ถนนทรงวาดนี่เป็นที่ขึ้นชื่อของ นักท่องเที่ยวต่างชาติสอบมาย่างกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวแดงได้มีโอกาสมาเก็บ บรรยากาศถนนทรงวาดให้ FC ได้เบิ่งเด้อครับนี่ มาเบิ่งนักท่องเที่ยวคือมักมาหม่องนี้เนาะครับเนาะ มีหยังดีเนาะนักท่องเที่ยวคือหลายแท้ มีบรรยากาศตึกเก่าๆมั้งครับนี่ ที่เห็นนี่สิเป็นตึกเก่าสลับใหม่เนาะครับเนาะ พร้อมกับ บรรยากาศ ภาพเขียนมุมตึกนี่ครับ ที่นักท่องเที่ยวมักมาเซลฟี่ครับ นักท่องเที่ยวสอบบรรยากาศเก่าๆนะครับเนาะมา ย่างกิน มาเซลฟี่ เก็บบรรยากาศ กรุงเทพอากาศกำลังดีครับช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาย่างเบิ่ง เดี๋ยวยังมี คนจีนให้เห็นอยู่นะครับเนาะ ยังมีคนจีนให้เห็นอยู่เด้อครับนี่ แล้วก็มีฝรั่งครับ โอ้ร้านนี้สวยงามครับ บรรยากาศเก่าๆเลยครับนี่ โอ้ นักท่องเที่ยวมาอยู่นี่เต็มเลย
ที่ต้องเห็นที่อื่นก็ทำอะไร
เป็น <coughs> ร้านกาแฟนะครับ โอ้อีหยังนี่โอ้ <laughs> เดี๋ยวเขาไปส้มเมืองพี่น้อง ว้าวนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ โอ้นี่เป็นลานวาดรูปครับ วาดรูปศิลปะนะครับตรงนี้ โอ้ วาดใส่เสือได้เด้อครับนี่ <laughs> มีแต่สีแล้วพี่น้อง มาสาดสีกันเด้อครับมานี้ น้อง ทะลุมานี่ก็คือร้าน เป็นร้านอาหาร ร้านน้ำซ่านะครับ บรรยากาศคนนั่งหลายขนาด ร้านข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวหมักม่วงทรงวาดเด้อพี่น้อง แล้วนี่ก็ศิลปะ ครับ ถ่ายรูปเซลฟี่ ทุกซอกทุกซอยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว โอ้โห <laughs> สุดยอดครับท่องเที่ยวประเทศไทยไผว่าเงียบเหงาบ่แม่นเลยครับนี่ อยากจูงแขนมาเบิ่งเด้พี่น้องคือคักขนาดเลย คนจีนก็หลายเด้อครับนี่คนจีน นักท่องเที่ยวจีน โอ้นี่มีหยังนี่ มังกรเนาะครับ โอ้นี่คือปีกเครื่องบินนะครับนี่ ปีกเครื่องบินครับ สมัยไหนเนาะนี่ ทะลุมาแม่น้ำเจ้าพระยานะเด้อครับนี่ โอ้แนมไปฝั่งบุญเห็นสะพานพุทธนะครับ สะพานพุทธอยู่ฝั่งบุญครับ ลองมาทางนี้ สิเป็นเอเชียติกเนาะครับไปทางนั้น เป็นไอคอนสยามเอเชียทีกนะครับ Sorry.
There is no water here.
เอากลับมาสุดริมน้ำเจ้าพระยาพอดีนะครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวประเทศไทย ถนนทรงวาดนะครับ บ่าวแดงมีโอกาสมาเก็บบรรยากาศให้ FC ได้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตาม พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สบายดี สวัสดีครับ